เช้าวันใหม่เริ่มต้นอย่างแผ่วเบา ดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นมา สาดแสงอบอุ่นไปทั่วทุ่งหญ้า หญ้าสีเขียวระยิบระยับ แกะเดินเอื่อยๆก้มลงเล็มหญ้า นกส่งเสียงร้องราวกับว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดผิดพลาดเลย ที่บ้าน บิดาของโยเซฟพูดกับเขาด้วยเสียงอ่อนโยน ท่านขอให้โยเซฟไปดูพี่ๆของเขาซึ่งอยู่ไกลออกไป เพื่อดูแลฝูงสัตว์ โยเซฟพยักหน้าทันที เขารักพ่อของเขา เขาอยากช่วย และเขาก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี เป็นวันที่สงบสุข โยเซฟสวมเสื้อคลุมพิเศษของเขา เสื้อที่พ่อทำให้ด้วยความตั้งใจ สีสันของเสื้อสะท้อนแสงแดดขณะเขาเดิน ทุกย่างก้าวทำให้ฝุ่นเล็กๆลอยขึ้นใต้รองเท้า การเดินทางยาวไกลแต่โยเซฟไม่บ่น เขาคิดถึงบ้าน คิดถึงเสียงหัวเราะที่คุ้นเคยของพ่อ และคิดว่ามันคงดีแค่ไหน หากพี่ๆจะต้อนรับเขาด้วยความเมตตาในครั้งนี้ ผืนดินกว้างใหญ่และเงียบสงบ ท้องฟ้าดูไร้ขอบเขต หลังจากเดินมาหลายชั่วโมง โยเซฟเห็นร่างคนอยู่ไกลๆ พี่ชายของเขา หัวใจของโยเซฟพองโต เขายกมือขึ้นโบกทักทาย แต่พี่ๆของเขากำลังมองเขาอยู่แล้ว ใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียด สายตาคมกริบ โยเซฟไม่อาจได้ยินความคิดของพวกเขา แต่ความอิจฉาได้เติบโตในใจของพวกเขามานาน มันเติบโตอย่างเงียบๆเหมือนวัชพืช จนปกคลุมทุกมุม และในวันนี้เสียงของมันดังยิ่งกว่าความเมตตา เขามาแล้ว พี่คนหนึ่งพูดเบาๆ เจ้านักฝัน อีกคนตอบ เสียงเต็มไปด้วยความโกรธ โยเซฟเดินเข้าไปใกล้ โดยไม่รู้ว่าสิ่งใดกำลังรอเขาอยู่ สวัสดีครับ โยเซฟพูดด้วยรอยยิ้มอย่างระมัดระวัง พ่อส่งผมมาดูว่าพี่ๆเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีใครตอบ อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง รอยยิ้มของโยเซฟเลือนหาย เขาขยับเท้าไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไรต่อไป ก่อนที่เขาจะพูดอีก มือหยาบกร้านก็คว้าตัวเขาไว้ โยเซฟสะดุ้ง เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น พี่ๆดึงเสื้อคลุมของเขา ผ้าถูกยืดและบิด โยเซฟพยายามจับไว้แน่น นิ้วกำผ้าไว้ แต่มีมือมากเกินไป และแรงมากเกินไป เสื้อคลุมหลุดออกจากบ่าของเขา หัวใจของโยเซฟเต้นแรงและดังในอก ได้โปรดหยุดเถอะ เขาร้องขอ แต่พวกเขาไม่หยุด พวกเขาลากเขาไปบนพื้น มุ่งหน้าไปยังหลุมลึกที่ขุดไว้ในดิน หลุมนั้นแห้ง มืด และชัน ไม่มีน้ำอยู่ด้านล่าง โยเซฟเห็นมันและส่ายหน้า ไม่ ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ แต่ความกลัวได้ครอบงำหัวใจของพวกเขาไปแล้ว พวกเขาผลักเขา โยเซฟตกลงไป เขาตกกระแทกก้นหลุมอย่างแรง ลมหายใจถูกกระชากออกจากปอด แขนของเขาปวดร้าว เข่าของเขาแสบร้อน แต่ความเจ็บในหัวใจนั้นรุนแรงยิ่งกว่าบาดแผลใดๆ เหนือศีรษะของเขา ปากหลุมดูเล็กนิดเดียว ท้องฟ้าเป็นเพียงวงกลมสีซีดที่อยู่ไกลเกินเอื้อม พี่ๆ โยเซฟร้องเรียก เสียงสะท้อนก้องในหลุม ได้โปรดช่วยผมด้วย เขาได้ยินเสียงของพวกเขา แต่ฟังดูห่างไกลและเย็นชา ไม่มีใครเดินเข้ามาใกล้ โยเซฟค่อยๆนั่งลง กลิ่นฝุ่นและดินแห้งอบอวลอยู่รอบตัว มันเงียบ เงียบเกินไป เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกกลัว เขารู้สึกสับสน น้ำตาไหลลงมาตามแก้ม เขาเช็ดมันออก แต่ก็ยังไหลมาอีก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น เขาเพียงแค่มาเพื่อช่วยเท่านั้น ในที่สุด โยเซฟเงยหน้าขึ้น มองไปยังท้องฟ้าเพียงเล็กน้อยที่มองเห็นได้ และตรงนั้นในความมืด เขาพูดกับพระเจ้า พระเจ้า เขากระซิบเสียงสั่น ผมไม่เข้าใจ แต่ได้โปรดอยู่กับผม พระเจ้าทรงได้ยินเขา บางครั้งเมื่อเรากลัว เรารู้สึกเหมือนพระเจ้าอยู่ไกลเหลือเกิน แต่พระเจ้าไม่ได้อยู่ห่างไกล พระองค์ทรงอยู่ใกล้ แม้ในเวลาที่โลกดูมืดมน พระเจ้าทรงอยู่กับเราในที่เงียบสงบ และทรงฟังเมื่อเรากระซิบอธิษฐาน โยเซฟรออยู่ในหลุมเป็นเวลานาน เขาอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยึดมั่นในความหวังว่าพระเจ้ายังทรงอยู่กับเขา แล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า โยเซฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หัวใจพองโตด้วยความหวัง เชือกเส้นหนึ่งถูกหย่อนลงมาในหลุม ชั่วขณะหนึ่ง โยเซฟคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เขาคิดว่าพี่ๆเปลี่ยนใจแล้ว พวกเขาดึงเขาขึ้นมา แต่พวกเขาไม่ได้กอดเขา ไม่ได้ขอโทษ พวกเขาพาเขาไปหาคนแปลกหน้าที่อยู่ใกล้ๆ ชายที่มีอูฐและสัมภาระหนัก เป็นนักเดินทางในเส้นทางอันยาวไกล ในตอนนั้น โยเซฟก็เข้าใจ ความกลัวเข้าครอบงำเขาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ไม่ เขาพูดเบาๆ ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ พี่ๆของเขาหลบสายตา โยเซฟถูกส่งมอบให้คนอื่น เขาถูกพาออกจากแผ่นดินที่เขารู้จัก จากครอบครัวที่เขารัก จากชีวิตที่เคยรู้สึกปลอดภัย ถนนยาวและเต็มไปด้วยฝุ่นใต้เท้าของเขา ทุกย่างก้าวพาเขาไกลจากบ้านมากขึ้น เนินเขาแห่งวัยเด็กค่อยๆเลือนหายไปในระยะไกล โยเซฟรู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกเล็กน้อย แต่เขายังคงเดินต่อไป คืนนั้น เมื่อนักเดินทางหยุดพัก โยเซฟนั่งเงียบๆใต้ท้องฟ้าเปิดกว้าง ดวงดาวส่องแสงเหนือเขา เป็นดวงดาวดวงเดียวกับที่เขาเคยเห็นจากบ้าน เขากอดเข่าและอธิษฐานอีกครั้ง พระเจ้า เขากระซิบ ผมกลัว แต่ผมรู้ว่าพระองค์ทรงเห็นผม และพระเจ้าก็ทรงเห็นจริงๆ พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งโยเซฟไว้ในหลุม พระเจ้าไม่ได้ปล่อยเขาไว้บนถนน พระองค์ทรงเดินเคียงข้างเขาทีละก้าว แม้ในเวลาที่โยเซฟมองไม่เห็นทางข้างหน้า เพราะความรักของพระเจ้านั้นมั่นคง ผู้คนอาจทำร้ายเรา ผู้คนอาจหันหลังให้เรา แต่พระเจ้าไม่เคยลืมบุตรของพระองค์ โยเซฟไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าเส้นทางจะพาเขาไปที่ใด แต่เขารู้ความจริงหนึ่งอย่างลึกในใจ เขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และนั่นก็เพียงพอที่จะช่วยให้เขาพักใจได้ ตอนนี้เมื่อค่ำคืนเงียบลง และดวงตาของคุณเริ่มหนัก ให้นึกถึงโยเซฟ จงจำไว้ว่า แม้ในที่มืด พระเจ้าก็ทรงอยู่ใกล้ ความรักของพระองค์อ่อนโยนและแข็งแกร่ง ความกล้าหาญของพระองค์อยู่ภายในคุณ หลับอย่างสงบเจ้าตัวน้อย พระเจ้าทรงเฝ้าดูแลคุณ จงกล้าหาญ จงสงบ และพักผ่อนในความรักของพระองค์ ราตรีสวัสดิ์